ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านและก็สวัสดีผู้ปกครองจากทางบ้านนะครับ มีผู้ปกครองหลายท่านถามผมมาว่าดูวิชาดูเฉลยวิชาอื่นดูอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงการดูเฉลยในแต่ละวิชาก็แล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผู้ปกครองนะครับ เปิดไปที่ DLTV นะครับ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เปิดเข้าไปนะครับ ทีนี้คลิกที่ลิงก์แรกครับ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์แรก ทีนี้เราจะเห็นตรงนี้นะครับ ชมล่วงหน้าครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ชมล่วงหน้านะครับ พอคลิกมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีแต่ละระดับชั้นนะครับ ผู้ปกครองก็เลือกเลยนะครับ ว่าบุตรหลานของท่านอยู่ชั้นไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะขอสาธิตเป็นป ห้า ก็แล้วกันนะครับ เมื่อผมเลือกป ห้า แล้วผมก็จะคลิกตรงนี้นะครับ เมื่อผมเลือกป ห้า ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิชาทั้งหมดของป ห้า นะครับ เป็นวิชาทั้งหมดของป ห้า ทีนี้ผมก็จะดูเฉลยนะครับ สมมติว่าผมอยากดูเฉลยวิทยาศาสตร์ก็แล้วกันนะครับ มีผู้ปกครองขอมานะครับ ดูเฉลยวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็สังเกตตรงนี้ครับ ตรงกรอบนี่นะครับ ตรงกรอบนะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ที่ผมวงกลมไว้ที่ผมขีดสี่เหลี่ยมไว้นี่นะครับ ก็คือจะเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งเราก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ และก็ดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเราก็เปิดนะครับว่าเฉลยจะอยู่อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับ เราก็เปิดก่อนนะครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ คือขั้นแรกนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับ หรือคุณครูนะครับ เข้าไปดูที่สารบัญครับ เพราะว่าสารบัญจะเป็นตัวบอกนะครับว่าแต่ละหน้าอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตรงนี้แผนการจัดการเรียนรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ที่หน้า สามสิบเอ็ด ครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะมีเฉลยหรือเปล่านะครับ หน้า สามสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหน้า สามสิบเอ็ด นะครับ ผู้ปกครองก็เลื่อนนะครับ เลื่อนหาเลยนะครับ หน้า สามสิบเอ็ด นะครับ หน้า สามสิบเอ็ด เจอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้พอเราเจอแล้วเราทำอย่างไรครับ เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ พอเลื่อนลงมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ เฉลยใบงาน นะครับ เฉลยใบงานบางทีผู้ปกครองก็ไม่รู้นะครับ ก็อาจจะดูเฉลยแล้วก็บอกบุตรหลานของท่าน พอมาดูเฉลยใบงานครับ ก็จะตัวแดงๆนี่คือเฉลยนะครับ ตัวแดงๆนะครับ เป็นเฉลยนะครับ ตัวแดงๆเป็นเฉลย นะครับ เฉลยก็จะอยู่อยู่ด้านล่างนะครับ ผู้ปกครองก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับ หรือคุณครูนะครับ ที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับ ก็ แผนแผนนี่นะครับ เฉลยจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตามที่เรียนมานะครับ ก็จะมีเฉลยนะครับ แต่ละหน่วยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ทบทวนนะครับ ขั้นแรกก็ไปดูสารบัญนะครับ ว่าแผนที่หนึ่งอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะครับ เราจะได้ไม่ปวดหัวในการเลื่อนหานะครับ ซึ่งเฉลยก็จะเป็นตัวแดงๆนี่แหละครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำที่จะบอกบุตรหลานท่านเลยนะครับ ท่านก็อาจจะอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ ก่อนที่จะ เอาเฉลยไปให้นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ก็จะไม่เกิดนะครับ การเรียนรู้จะไม่เกิด ก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ วิชาวิทยาศาสตร์ก็มีเฉลยเหมือนกับวิชาภาษาไทย เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าอาจจะดูยากกว่าภาษาไทยนิดนึง เพราะว่าภาษาไทยจะอยู่ต้นๆ แต่วิทยาศาสตร์เฉลยจะอยู่ด้านล่าง นะครับ เฉลยจะอยู่ด้านล่าง ก็ สมมตินะครับ สมมติผมอยากไปดูวิชาอื่นนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันก็คือสังคมใช่ไหมครับ สังคม สังคมไม่ สังคมตอนนี้ยังนะครับ สมมติภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ เราก็มาดูตรงกรอบนี้ครับ นะครับ ก็มีนะครับ ผู้ปกครองก็เลื่อนหาได้นะครับ เลื่อน ดาวน์โหลดลงมาก่อน แล้วเราก็เปิด แล้วก็ดูว่าแผนที่หนึ่งอยู่ตรงไหน แล้วก็ เฉลยมันก็จะอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็ใจเย็นๆเลื่อนหานะครับ อ่า เราก็เอาไปอธิบายให้บุตรหลานท่านนะครับ เข้าใจมากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ